มีข่าวลือมานานแล้วว่ามีพระรูปหนึ่งทำไม่ดีกับเด็ก พระรูปนั้นเป็นเจ้าอาวาสวัดดัง ในสุพรรณบุรี เด็กอายุแค่สิบสามเอง พระดันไปขืนใจเด็ก แถมถ่ายคลิปไว้ด้วย รูปถ่ายก็เก็บไว้เยอะแยะ น่ากลัวมาก ตำรวจทนไม่ไหว เลยให้คณะสงฆ์จับพระรูปนั้นสึก และก็จับไปโรงพัก แจ้งความดำเนินคดีเลย วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีคนร้องเรียนว่ามีพระรูปหนึ่งทำไม่ดีกับเด็ก พระรูปนั้นเป็นเจ้าอาวาสวัดในอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี เขาไม่ได้แค่ทำไม่ดีกับเด็กอายุ สิบสาม แต่ยังถ่ายรูปเก็บไว้อีกด้วย ผู้กำกับพีระอัศวพิบูลผล สั่งให้ตำรวจไปจับ ตำรวจก็เลยร่วมมือกับตำรวจสภ.ด่านช้างไปจับ มีหมายค้นจากศาลแล้วด้วยเลยเข้าไปจับได้ พอไปถึงก็เจอพระอธิการประเสริฐอายุ สี่สิบ ปี พระรูปนี้เป็นทั้งเจ้าอาวาสและเจ้าคณะตำบลด้วย ตำรวจก็เลยแสดง หมายค้น แล้วเข้าไปค้นในกุฏิค้นไปค้นมาก็เจอของกลาง เยอะแยะเลย มีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง หมอนกับปลอกหมอนแล้วก็ของเล่นผู้หญิงอันหนึ่ง ในโทรศัพท์ก็เจอรูปเยอะแยะเลย เป็นรูปของนามสมมุตินายเอที่เคยบวชเป็นพระเมื่อสามปีที่แล้ว แล้วก็รู้มาว่าพระรูปนี้ยังทำไม่ดีกับเด็กชาย นามสมมุติบีอายุ สิบสาม อีกคนด้วย พระประเสริฐก็ยอมรับหมดเลย บอกว่าเอารูปไปเก็บไว้ใน Google Drive จริง แล้วก็ยอมรับว่าทำไม่ดีกับเด็กชายบีจริง ตำรวจก็เลยให้คณะสงฆ์จับพระรูปนี้สึก แล้วก็พาตัวไปโรงพัก สอบสวนต่อ แจ้งข้อหาเรียบร้อย